ำดอกไม้นะครับ น้ำดอกไม้เบอร์ 4 นะ บ่แม่นน้ำดอกไม้สีทองเด้อครับพี่น้องเด้อ หลังจากที่เฮาไปเกาะมาจากต้นแล้วเนาะครับเนาะ มันก็จะมียางบักม่วงนี่ ยางบักม่วง เพราะว่าเนื่องจากเฮาเด็ดขวนออก ยางบักม่วงก็จะเหี่ยหาดออกมา เฮาก็ทำความสะอาดโดยการเอาไปล้างน้ำก่อน แล้วก็มาเช็ดให้แห้ง แล้วก็ค่อย นี่ครับ นำเอาผ้ามารองก้นนะครับ อันนี้เป็นกระดาษลัง เป็นลัง ลังใส่หยังก็ได้ครับผม ลังกระดาษแบบนี้นะครับผม แล้วก็เอาฝั่งที่ว่าเป็นขั้วนะครับ เป็นขวนบักม่วงนี่ ตั้งลงไปแบบนี้ เอาทางปลายแหลมนี่ เอาทางปลายแหลมนี่ซี้ขึ้นมาทางเทิงนะครับ เรียงไปจนเต็มลังแบบนี้ครับผม หลังจากนั้นนะครับ นำผ้ามาปกไว้ คลุมไว้ให้มันเกิดความร้อนความอ้าวในนี่นะครับ 2-3 มื้อถึง 4 มื้อนะครับ ก็จะเริ่มสุกเป็นสีเหลืองเนาะครับเนาะ นะครับ ก็สิประมาณนี้